นี่คืออีเวนต์สำหรับคอการ์ด Bangkok International Card Show งานการ์ดระดับนานาชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยณสามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์แหล่งรวมสุดยอดการ์ดมากมายจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ไว้ในที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็น sport card การ์ดฟุตบอล บาสเกตบอล เบสบอล เอฟ วัน และกีฬาอื่นๆ อีกมากมาย แถมยังมีนะครับ non sport card นะครับ Marvel Disney Star Wars Trading Card Game นะครับ สาย ที ซี จี ก็เมามันไม่แพ้กันทั้งโปเกมอน One Piece Yu-Gi-Oh! Magic the Gathering เรียกได้ว่านี่คือจุดหมายของคนรักการ์ดที่จะเป็นศูนย์กลางให้นักสะสมจากทั่วโลกได้มาพบกัน ภายในงานนะครับยังมีกิจกรรมและของแถมอีกมากมายที่เหล่านักสะสมการ์ดเนี่ยต้องไม่พลาดเลยนะจะบอกให้ ตั้งแต่กระเป๋าผ้าที่แจกในงานจากฟูเตล่าและสะสมถ่ายรูปกับ photo booth แบบชิคๆก็เท่ไม่เบา และกิจกรรมสะสมสแตมป์ในงาน เพื่อนำไปแลกการ์ดรุ่นพิเศษจากทางฟูเตล่านอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีอีเวนต์รอบดึกอย่าง Bangkok Trade Night นะครับสำหรับคอการ์ดได้มาแลกเปลี่ยนกันยามค่ำคืนแบบสนุกสนาน และปิดท้ายนะครับกับตุ๊กตุ๊ก food tour นะครับที่จะพาคอการ์ดทุกคนเนี่ยตะลุยรอบเมืองไปกับตุ๊กตุ๊กพร้อมทานอาหารขึ้นชื่อมากมายในกรุงเทพ งานนี้นะครับนักสะสมห้ามพลาดนะครับแล้วมาพบกันวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ สาม ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น ห้า งานเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไป และและและถ้าใครยังไม่มีบัตรนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย บัตร หนึ่ง วันนะครับ หนึ่งร้อย บาท พิเศษสุดๆ ซื้อ สอง วันแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบ ขวบ งานนี้เข้าฟรี แล้วเจอกันนะครับทุกคนจุดหมายของคนรักการ์ด Bangkok Card Show